สวัสดีครับผู้ชมครับ ตรงประเด็นสำหรับพุธที่ 30 เดือนพฤศจิกายน 2565 กับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับวันนี้เข้ามาพูดคุยกันมาวิเคราะห์ทางการเมืองกันนะสำหรับทุกๆประเด็น นะที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัย นะกรณีที่ มีการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ วินิจฉัยกรณี กฎหมายลูก คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ที่มีการส่งไปตีความ นะว่าจะให้หารร้อย หรือหาร500สำหรับสสบัญชีรายชื่อ นะวันนี้ก็น่าจะทราบผลอยู่พอสมควร นะว่า ศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะวินิจฉัยประเด็นนี้อย่างไรบ้าง นะว่าสรุปแล้วจะหารร้อยหรือหาร500นะท่านผู้ชมคงจำกันได้ คือเป็นข้อถกเถียงความจริงแล้วนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนชัด นะและกรรมาธิการวิสามัญที่พิจารณา เนี่ยกฎหมายลูกคือกฎหมายเลือกตั้งสสใช้ภาษาง่ายๆนะครับ คือยังไงมันก็หารร้อย แต่ก็จะมีคนที่หวังว่าถ้าหาร500พรรคเล็กๆก็จะได้มีโอกาสในการได้สสมากขึ้น นะ พูดง่ายๆก็จะมีสสปัดเศษแบบเดิมหรือไม่ ก็เลย เป็นเรื่องที่เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย ถ้าสมมติว่าหารด้วยร้อย นะครับแน่นอนอัตราส่วนบัญชีรายชื่อ นะ ก็ต้องมีคะแนนอยู่ประมาณมันบัญชีรายชื่อสสจะเลือกตั้งคราวหน้ามันมีอยู่100 คน นะประชาชนหรือประชากรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็อยู่ประมาณสัก35 ล้าน ถูกไหมฮะหารไปหารมาเนี่ย จะได้สสบัญชีรายชื่อ1คนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าคะแนน <coughs> นะเพราะพรรคเล็กจะโอกาสจะได้สสก็จะน้อยลง นะหรืออาจจะแทบไม่มีแล้วก็ได้เพราะการหา 300,000 คะแนนสำหรับเวลานี้พรรคเล็กหายากครับ โดยเฉพาะยิ่งปัญหาทางการเมือง ที่ผ่านมาจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ลักษณะเขาเรียกรวมพรรคหลายพรรคเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วก็ทำให้ไม่มีเสถียรภาพ การบริหารงานการบริหารราชการแผ่นดินไม่สามารถบรรลุเป้าหมายหรือเป็นไปตามที่ประกาศนโยบายหรือแถลงนโยบายต่อสภาได้ นะกลับกลายเป็นความลำบากยากเข็ญของประชาชนถึงทุกวันนี้ นะวันพรรคเล็กเนี่ยก็อาจจะ สูญพันธุ์ไปพอสมควร นะถ้าหารด้วย100แต่ถ้าสมมติว่าหารด้วย500นะอันนี้พรรคเล็กก็อาจจะเกิดขึ้นมาระดับหนึ่ง นะครับเพราะถ้าหารด้วย500อัตราส่วนสสบัญชีรายชื่อ1คนเนี่ยนะก็จะ เขาเรียกว่าตัวหาร มันมากขึ้นคะแนนอย่างว่าแสนกว่าโดยประมาณ ใช่ไหมก็อาจจะได้สส1คน นะถ้า500 5 7 3 5ก็ 70,000 กว่า 80,000 กว่า 7-8 หมื่นเอง นะซึ่งจริงๆแล้วหาร500มันผิดหลักการนะครับ นะมันเป็นเรื่องค่อนข้างจะตะแบงออกไป หรือถ้าหนักกว่านั้นวันนี้ก็ต้องมาคาดเดากัน ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ขัดทั้งคู่ โอ้อันนี้เรื่องใหญ่นะครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากฎหมาย เลือกตั้งสสเนี่ยหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยมันขัดทั้งคู่ นั่นก็หมายความว่าที่คุณทำมาทั้งหมดนั้นมันผิดหมด แล้วคุณไปจัดการกันใหม่โอ้โหอันนี้งานยาวครับ นะอันนี้งานยาว เวลานี้ถามว่าจะไปร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ได้ไหม ไม่ทันละครับ นะเพราะอายุสภาเหลืออยู่แค่ไม่กี่เดือน ถูกไหมแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าวิเคราะห์กันเวลานี้โอกาสยุบสภาก่อนอยู่แล้วครับยังไงผมมองว่ายุบสภาก่อนแน่นอน มีหลายเหตุปัจจัย นั้นโอกาสที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญใหม่ เขาเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ แล้วการแก้รัฐธรรมนูญนั้นต้องอาศัยเสียงสวนะครับอย่างน้อยๆประมาณ84คือประมาณ1 ใน 3 สวไม่เคยเอาด้วยอยู่แล้วครับคราวที่แล้วเนี่ย แก้รัฐธรรมนูญเขาเสนอร่างดีๆไปไม่เอาครับ นะเอาร่างที่เขาเรียกว่าร่างพิการที่สุดคือร่างตอนนั้นคือร่างประชาธิปัตย์คือเสนอร่างไปอย่างนั้นแหละ คือแก้ไขอยู่นิดเดียว นะแก้ไขมาตราเดียวแต่ไม่แก้ครบถ้วนแล้วสภาก็ไปโยงตรงนั้นโยงตรงนี้ว่าเอาละมันต่อเนื่องกัน <coughs> มัน <coughs> ขออภัยครับมันเกี่ยวเนื่องกัน ก็เลยโยงมาเพื่อที่จะมาแก้ไข อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญว่าคุณมีอำนาจทำได้จริงหรือไม่ นะถ้าขัดรัฐธรรมนูญงานใหญ่สำหรับประเทศไทยครับอาจจะต้องกลับไปใช้ระบบการเลือกตั้งแบบเดิม <coughs> แต่ยังเป็น2ใบอยู่ นะอาจจะเป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นะครับเข้าใจว่าช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆเรามาคุยกัน นะในประเด็นนี้ นะถือว่าสำคัญนะครับท่านผู้ชมฮะ เพราะการเมืองวันนี้เนี่ยมันหาอะไรวัดยาก ขออภัยนะขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็โยนไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ กลับกลายเป็นว่าการบริหารบ้านเมืองเวลานี้ <coughs> ขึ้นอยู่กับ ศาลรัฐธรรมนูญเพียง9คนเท่านั้น นะเพียง9คนทำหน้าที่บริหารบ้านเมือง คือฝ่ายนิติบัญญัติ <coughs> ก็เป็นปัญหากัน นะแต่ที่อำนาจบางอย่างเป็นอำนาจของนิติบัญญัติก็โยนให้ศาลรัฐธรรมนูญอ้าว ก็ดีดีครับศาลรัฐธรรมนูญก็จะได้เอ้างั้นก็ เป็นตัววินิจฉัยการบริหารบ้านเมืองแทบทั้งหมด <coughs> อันนี้คือความล้าหลังของประเทศนะครับ <coughs> นะ <coughs> มันคือความล้าหลังของประเทศ ผมมองอย่างนั้นนะ เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับมัน อย่างศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยจำได้ไหมทางลูกรัง รถไฟฟ้าความเร็วสูงบอกโอ้ยคุณไปทำถนนลูกรังซะก่อนก่อนที่จะมาทำความเร็วสูงอ่ะ วันนี้ถนนลูกรังในประเทศไทยก็ยังมีอยู่แต่พอประยุทธ์ขึ้นมาสามารถทำความเร็วสูงได้ทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงได้จำไว้ล่ะและสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำตอนนั้น ใช้งบประมาณแก้ประมาณเท่าไหร่นะตอนนั้น2 ล้านล้านมั้งใช่ไหมฮะ แต่พอยุคประยุทธ์4 ล้านล้านไม่มีใครว่ากับศาลรัฐธรรมนูญเฉยไม่เห็นไปทักท้วงเรื่องไอ้ดินลูกรังก่อนเลยอันนี้เลยคือปัญหาของบ้านเมืองเช่นเดียวกัน ที่เรามาดูกันว่าวันนี้ผมตั้งหัวข้อนะ เนื่องจากผมดูข่าว พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เรื่องนี้แหละเรื่อง พรรคพลังประชารัฐแตกออกไปเนี่ยนะครับ นะต้องยอมรับว่าแตกเพราะประยุทธ์จันทร์โอชายังไงนะครับไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแน่ ชัดแล้วนะครับค่อนข้างชัดขาดอย่างเดียวคือยังไม่สมัครเป็นสมาชิกพรรคเท่านั้นเอง แต่พฤติกรรม หรือว่าพฤตินัยไปแล้วครับไปแน่นอน นะผู้สื่อข่าวก็ไปถามพลเอกประวิตร นะบอกว่า เอ๊ะมันถือว่าพลังประชารัฐวันนี้อาการสาหัสสากันแตกใช่ไหม ที่ประยุทธ์ออกไปเนี่ยประวิตรก็บอกว่า ก็บอกแล้วไง เขาเรียกว่าเป็นแนวคิดทางการเมือง คือมัน แนวคิดทางการเมืองแตกต่างกันพลเอกประวิตรว่าอย่างนั้น ผมก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะวันนี้ต้องเอาให้ชัดๆแล้วนะถามพลเอกประวิตรหน่อยว่าสรุปแล้วเนี่ยใช่แนวคิดทางการเมืองแตกกันหรือแตกแนวคิดทางการเมืองหรือว่าผลประโยชน์ <laughs> ผลประโยชน์ขัดกันหรือว่าแนวคิดทางการเมืองต่างกันครับถามพลเอกประวิตรตรงไปตรงมาครับ แล้วต้องไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยว่าตอบเหมือนกับประวิตรไหม ไอ้เรื่องของเรื่องมันย้อนแย้งท่านผู้ชม พลเอกประวิตรบอกว่าโอ้ยมันก็แนวคิดทางการเมืองมันต่างกัน เฮ้ยไม่น่าใช่นะ พรรคพลังประชารัฐเกิดจากอะไรเกิดจากประยุทธ์ ต้องการสืบอำนาจการเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีการตั้งพรรคพลังประชารัฐขึ้น มีการรวมกลุ่มสส ทุกรูปแบบมาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐถูกไหม แล้วก็เอาประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว จากนั้นก็ให้สวช่วยเลือก250คนเลือกประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะแนวคิดทางการเมืองมันจะต่างกันตรงไหน แล้วประวิตรก็อยู่กับประยุทธ์มาตั้งแต่แรก ถ้านับเวลานี้ก็เกือบ8 ปีตั้งแต่สมัยการยึดอำนาจ ถูกไหม ประวิตรเป็น รัฐมนตรีในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาในยุคคสช.ด้วย ก็แสดงว่าแนวคิดทางการเมืองมันมีทางเดียวคือเรื่องของสืบทอดอำนาจเรื่องของแนวคิดแบบเผด็จการ คือชอบเผด็จการจึงไปรวมกันคนเราถ้าไม่ชอบเผด็จการไม่ไปหรอกครับ นะถ้าเป็นหัวใจแบบประชาธิปไตยยังไงก็อย่างผมเนี่ย ต่อให้เอาพานเอาตำแหน่งมารอรับอยู่หน้าบันไดผมก็ไม่ไป ผมยืนยันหัวเด็ดตีนขาดไม่ไปโดยเด็ดขาดในซีกของ เผด็จการหรือซีกการสืบทอดอำนาจต่อให้มาใส่ถึงหน้าบันไดเลยนะครับเอาสตังค์มากองใส่หนึ่งคันรถผมก็ไม่ไป ไอ้จริงๆนี่พูดอย่างด้วยใจจริงเลย ไม่ไปหรอกครับ นะถ้าไปซีกประชาธิปไตยไปแต่ให้ไปซีกเผด็จการไม่ไปนี่คือเขาเรียกว่าอุดมการณ์หรือแนวคิดทางการเมือง แต่ประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่กับประยุทธ์จันทร์โอชามาโดยตลอดครับ ใช่ไหม3 ป.อยู่ตลอด อยู่ในอำนาจตั้งแต่ยุคคสช.แต่มาวันนี้บอกว่าแนวคิดทางการเมืองมันต่างกันต่างกันตรงไหนล่ะครับประวิตร ลองอธิบายต่อสังคมให้หน่อยดิ ถูกไหม แนวคิดทางการเมืองมันต่างกัน เอา มันต่างกันตรงไหนพลเอกประวิตรผู้สื่อข่าวช่วยไปถามหน่อย ช่วยไปถามพลเอกประวิตรให้หน่อยช่วยไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้หน่อย ว่าแนวคิดทางการเมืองต่างกันจริงหรือไม่มันต่างกันยังไง <laughs> มันต่างกันยังไงหรือว่า ผลประโยชน์มันขัดกัน ผมว่าไอ้เรื่องที่สองอันนี้ผมถามท่านผู้ชมดีกว่า นะถามท่านผู้ชมนะเราร่วมกันคิดดูซิว่าคำพูดคำนี้เนี่ยแนวคิดทางการเมืองต่างกัน หรือว่าผลประโยชน์ขัดกัน ถ้าใครคิดว่า แนวคิดทางการเมืองมันต่างกันเขาจึงแยกพรรค นะถ้าใครคิดว่าแนวคิดทางการเมืองแตกต่างกันแยกพรรคท่านกดหนึ่งมา แต่ท่านใดท่านบอกว่าไม่ใช่คุณจำนงไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์ขัดกันมันจึงแตก ท่านก็กดสองมาเอ้าลองแสดงความคิดเห็นดูดิว่าใช่เหมือนกับที่ผมพูดแต่ผมเนี่ยนะ ผมเนี่ยค่อนข้างฟันธงอะนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์ขัดกัน <laughs> ไม่ใช่แนวคิดทางการเมืองต่างกันในมุมของผมนะท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องตามนะครับแต่ความคิดผมเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะผมวิเคราะห์อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไง นะ ถ้าเป็นแนวคิดทางการเมืองที่มันต่างกัน นะประยุทธ์ถึงแยกพรรคออกไปเนี่ยนะ โอ้ยมันแยกไปตั้งนานแล้วมันไม่รวมมาแต่แรกหรอก ถูกไหม แต่ถ้า มันจะแยกคือเรื่องผลประโยชน์ครับ ประวิตรก็อยากเป็นนายกประยุทธ์ก็อยากเป็นนายกต่อ ซีกพรรคพลังประชารัฐบางคนก็อาจจะบอกว่า เชียร์ประยุทธ์บางคนก็เชียร์ประวิตรอันนี้เขาเรียกว่าผลประโยชน์คือเรื่องอำนาจอำนาจคือผลประโยชน์อย่างหนึ่ง ท่านผู้ชมตอบมาได้นะครับใครคิดว่าพรรคพลังประชารัฐที่แยกออกไปนะเป็นรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะประยุทธ์จะออกไปเนี่ยใครคิดว่าอ๋อที่เขาแยกเพราะแนวคิดทางการเมืองเขาต่างกันท่านก็กดหนึ่งมา แต่ท่านใดท่านบอกว่าไม่ใช่หรอกมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ขัดกัน มันจึงแยกพรรคท่านก็กด2มา <laughs> ท่านก็กด2มาเอ้าเราแสดงความคิดเห็นไปพร้อมๆกันนะครับเราจัดรายการไปด้วยกัน วันนี้ถามว่า พรรคพลังประชารัฐแตกไหมแตกอยู่แล้วครับปั่นไหมปั่นแน่นอนฮะเพราะอะไรไหมสสจะย้ายพรรคจากพลังประชารัฐไปอยู่ในซีกประยุทธ์เนี่ยผมว่าไม่น้อยกว่า 25-26 คนนะ อาจจะมากกว่า30ด้วยซ้ำไป อาจจะนะ ก็ยังมีคนที่ชื่นชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในลักษณะของการสืบทอดอำนาจแบบนั้นอยู่ มีไปแน่นอนครับ คุณไปตั้งพรรคใหม่ นะพลเอกประยุทธ์ไปตั้งพรรคใหม่ไปทำพรรคใหม่เนี่ยผมว่าแนวคิดคุณจะอ้างอะไรอะ อ้างประชาธิปไตยอย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่ได้งาช้างไม่อาจงอกจากปากหมาได้ ใช่ไหม งาช้างไม่อาจงอกจากปากหมานี่คือภาษิตนะครับ นะคำว่าถ้าสุนัขก็ไม่ใช่ภาษิต งาช้างไม่อาจงอกจากปากหมาได้อันนี้คือมันเป็นอย่างนั้น เป็นคำบังเพย นะงาช้างมันต้องงอกจากช้าง นะไม่สามารถจะงอกจากปากสุนัขได้ ประยุทธ์ย้ายไปอยู่พรรคใหม่คุณจะใช้อุดมการณ์อะไร ประชาธิปไตยหรือเผด็จการ ประวิตรอยู่เดิม จะใช้อุดมการณ์อะไร ประชาธิปไตยหรือสืบทอดอำนาจ ถ้าคุณไปอ้างประชาธิปไตยผมว่าประชาชนก็ไม่ฟังอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ก็มาจากเผด็จการ หัวหน้าเดิมก็คือประยุทธ์ เชียร์ คนยึดอำนาจมาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาจะเรียกเป็นประชาธิปไตยเหรอครับถูกไหมฮะ ก็อ้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแนวคิดทางการเมืองไม่ต่างกันหรอกครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะคุณประวิตร พลเอกประวิตร ตอบแบบ ไม่รู้นี่มันไม่ได้ วันนี้แนวคิดทางการเมืองท่านไม่ได้ต่างกันหรอกเหมือนกัน แต่แยกกันเพราะเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าผมมองอย่างนั้นนะ นี่ท่านผู้ชม นะแล้วท่านก็กด2เข้ามานะครับกด1มาก็มีนะครับไม่ว่ากันนะครับบริการประชาธิปไตย นะ ถ้าเป็นเรื่องแนวคิดทางการเมืองที่มันต่างกันท่านก็เห็นด้วยก็กดหนึ่งบอกว่าไม่ใช่หรอกมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ขัดกันเขาจึงแยกพรรคท่านก็กด2มา สวัสดีครับอาจารย์มาก็เยอะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้คือการเมืองครับ วันนี้หลายคนบอกว่าเอาอาจารย์แล้วเมื่อไหร่ มันจะยุบพรรค ไปที่ไหนคนก็ถามครับเจอที่ไหนใครก็ถามครับ ผมก็บอกว่าแหมนะครับการเมืองในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องรอวันนี้ด้วยนะ ต้องรอวันนี้ด้วย เนี่ยวันนี้หลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วการเมืองก็จะปรับ นะสมมติว่า วินิจฉัยว่าเอา100หาร อาจจะไม่เท่าไหร่นักแต่ถ้าเอา500หารเมื่อใดปรับเลยหรือวินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญโอ้โหนี่ไปงานใหญ่เลย นะครับไปงานใหญ่รอวันนี้อีก นะครับหลายคนก็พยายาม อะไรสาธุสาธุอยู่นะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญขอให้เป็นหลักบ้านเมืองหน่อยเถอะ นะขอให้เป็นหน่อยเถอะเขาว่าอย่างนั้น นะ ความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมันจะลดหายลงไปนะเขาก็ปรารถนาอย่างนั้นกับศาลรัฐธรรมนูญแต่จะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งครับ วันนี้ถ้าถามคำถามอย่างผมเรียนท่านผู้ชมเมื่อกี้ ยังไงผมก็เชื่อมีการยุบสภา นะ ผมว่าเนี่ยหลังวันนี้ป๊บแล้วก็ประมาณ อาจจะถึงต้นปีหน้านะ เพราะว่าสสถ้าตัดสินใจไม่ได้ประมาณ23ธันวาโดยประมาณเนี่ยมันจะเริ่มลาออกกันละ พอลาออกกันปั๊บเนี่ยนะสสในสภาจะเหลือน้อยครับวันนี้ซีกรัฐบาลเหลือ230กว่าๆท่านผู้ชม นะไม่ถึงกึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไปไม่ถึงไม่ซ้ำไม่ถึงกึ่งหนึ่ง นะถ้าสสลาออกมาก นะ สภาเหลือสสอยู่นิดเดียวแล้วถามว่าประยุทธ์จันทร์โอชาจะลากไปเพื่ออะไร ถ้าอย่างนั้นมันจะชัดเกินไปว่าประยุทธ์จันทร์โอชานั้นหวังเพื่อผลประโยชน์ ขนาดสสน้อยยังยอมลากตัวเองโดนด่าโดนว่าโดนแช่งก็ไม่เป็นไร ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่น่าจะเล่นเกมนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสยุบสภา นะครับหลัง ธันวาก็คือประมาณต้นปีหน้ามกราคมกุมภาพันธ์ยุบแน่นอนฮะยังไงก็ยุบ วันนี้เพียงแต่ว่าประยุทธ์รอเคลียร์พื้นที่แต่นั้นเอง รอเคลียร์พื้นที่ในพรรคใหม่ นะว่า ช่วงนี้การสนับสนุนเป็นอะไรยังไงความพร้อมเป็นยังไงมั่งในการเลือกตั้งในแต่ละเขตในแต่ละจังหวัด วันนี้ก็ใช้กระแสบอกว่าประยุทธ์ไปอยู่แน่โดยการหาเรื่องดูดสสเข้าไป ถูกไหม แต่ว่ายังไงก็มีการยุบสภาแน่ และอีกมุมหนึ่งถ้าสมมุติประยุทธ์ไม่ยุบสภานะครับ ฝ่ายค้านอาจจะใช้รูปแบบ ลาออกครับ ท่านผู้ชมฮะ อาจจะสไตรค์กันโดยการลาออกถ้าประยุทธ์ยังหน้าด้านขออภัยนะ คือไม่แคร์สังคมไม่แคร์ประชาชนฝ่ายค้านอาจจะตัดสินใจลาออกครับ ถ้าฝ่ายค้านลาออกสสในสภา รัฐบาล ในซีกก็ลาออก แล้วประยุทธ์จะอยู่ต่อ ผมว่ามันก็น่าทนเต็มทนละครับ ใช่ไหมเพราะฝ่ายค้านสามารถตัดสินใจอย่างนั้นได้เพราะในสภาเนี่ยปัจจุบันอายุสภามันก็ไม่เยอะแล้ว ถูกไหมฮะอายุสภาเนี่ยพอมกราหรือกุมภามันเหลือแค่เดือนเดียวเนี่ย ฝ่ายค้านอาจจะกดดันในการลาออกได้ นะครับเพื่อบีบให้ประยุทธ์จันทร์โอชานั้นแสดงสปิริต นะแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนและประเทศชาติแต่ก็ยังว่านะครับ นะเมื่อกี้ท่านผู้ชมเขียนมาว่าพูดกับโจรยากครับเนี่ยพูดถึงใครก็ไม่ทราบนะฮะ <laughs> พูดกับโจรยากครับเนี่ยพูดถึงใครก็ไม่ทราบนะเนาะ นะครับแต่ว่า คนที่ปล้นอำนาจประชาธิปไตยมาคือใครฮะ ประยุทธ์จันทร์โอชานะปล้นอำนาจประชาธิปไตยเนี่ย ปล้นมากับมือนะครับ ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยยุคคสช.นี่ปล้นอำนาจจากมือประชาชนครับอำนาจประชาธิปไตย นะปล้นแน่นอน นะยึดอำนาจคือการปล้นครับเพราะเขาไม่ได้เลือกมา ใช้อำนาจใช้อาวุธใช้รถถังใช้ปืนไปยึดเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าปล้น นะบอกว่ารับผิดชอบคงยากค่ะ <laughs> ก็ว่ากันไป <laughs> ก็คิดอย่างนั้นอยู่ นะครับถ้ารับผิดชอบเราตั้งนานนะแต่ว่าสถานการณ์มันน่าจะเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมอะ เพราะว่า ประยุทธ์ยุบสภามกราคมกุมภาไม่ใช่เรื่องความรับผิดชอบนะครับ แต่เป็นเรื่องผลประโยชน์ทางการเมือง ที่จำเป็นต้องยุบก่อน เนื่องจากว่าต้องการ ดูดสสมาอยู่ในพรรคตนเอง ระยะเวลาในการสมัครเป็นสมาชิกพรรคผมเคยคุยแล้วมันต่างกัน ระหว่างยุบสภาอายุ การสมัครเป็นสมาชิกพรรคแล้วก็จะลงสสนั้นมัน30วัน แต่ถ้าอยู่ตามวาระมัน180วัน โอกาสดูดสสก็จะยากเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาเลือกเรื่องการยุบสภาก่อนแน่นอน นะเพราะเป็นเรื่องประโยชน์นะครับไม่ใช่เรื่องความรับผิดชอบหรอก ไม่ใช่เรื่องสปิริตใดๆทั้งสิ้นครับ นะแต่เป็นการชิงความได้เปรียบทางการเมืองหรือคือผลประโยชน์ทางการเมือง วันนี้เห็นไหม เมื่อวานดิผู้สื่อข่าวก็ถาม นะถามคุณนรสุชาติชมกลิ่นใช่ไหม ที่ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐผู้สื่อข่าวก็ไปถามบอกว่านี่คุณสุชาติเขาลาออกแล้วนะ ประยุทธ์ก็ไม่ตอบ นะหันไปเปิดหน้ากากออกแล้วก็ยิ้ม อ๋อพูดว่าอ๋อเหรอจ๊ะ <laughs> เห็นไหมอ๋อเหรอจ๊ะความจริงประยุทธ์จันทร์โอชารู้อยู่แล้วครับสุชาติชมกลิ่นตามประยุทธ์ไปแน่นอนไปกราบหน้าอกแล้วอ่ะ บอกว่าบุญคุณประยุทธ์ทำอยู่เนี่ยคราวนี้จะต้องไปอ่ะ เฮ้ยสรุปแล้วมันอุดมการณ์ทางการเมืองหรือไปเพื่ออะไรกันแน่ <laughs> ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะประเด็นที่ผมตั้งวันนี้ นะ ถามประวิตร คือมันเอาให้ชัดเลยว่าแนวคิดทางการเมืองต่างกันหรือว่าผลประโยชน์มันขัดกัน ในมุมผมมองว่าไม่ใช่แนวคิดทางการเมืองต่างกันครับแนวคิดเหมือนเดิมอะนะอยู่ในซีกเผด็จการเหมือนเดิมครับ แยกไปไหนเผด็จการเป็นหัวหน้าทีมแล้วมันจะไปอุดมการณ์ต่างกันได้ยังไงหรือประวิตรจะบอกว่าโอ๊ยผมนี่มันอุดมการณ์ประชาธิปไตยเนื่องจากว่าที่ร่วมกันมาเกือบ8 ปีเนี่ยนะเพราะเนื่องจากว่าผมถูกปืนจี้หัวแล้วบังคับมา กล้าไหมล่ะพลเอกประวิตร มันไม่ใช่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ปืนจี้หัวผมมาผมก็เลยมาร่วมรัฐบาลกับลุงตู่ แต่ผมเป็นอยู่ 4-5 ปีลุงตู่ก็ตัดอำนาจผมให้มาเป็นรองนายกนะงานทำก็แทบจะไม่มี ยังโชคดีอยู่หน่อยหนึ่ง ช่วงที่ประยุทธ์ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมก็ได้มีโอกาสรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีผมก็มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาบ้าง ประยุทธ์จะชี้แจงแบบนั้นใช่ไหมครับเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องแนวคิดทางการเมืองต่างกันในมุมของผมนะไม่ใช่ ผลประโยชน์ขัดกัน และการแยกก็เพื่อผลประโยชน์เช่นเดียวกันผมมองอย่างนั้นนะ ฮะ เนี่ยทำเพื่อประชาชนหรือทำเพื่อใคร ถูกไหมฮะผมไม่เชื่อไม่รู้นะอันนี้คือมุมคิดนะครับมุมวิเคราะห์ผมไม่เชื่อว่าที่มันแยกออกไปมันเพื่อประชาชน <laughs> ที่แยกออกไปผมไม่เชื่อว่าทำเพื่อประชาชน นะ ทำเพื่อเพราะว่ามันมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างนั่นแหละครับอำนาจนี่เป็นเรื่องผลประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เอากันแบบสั้นๆง่ายๆ นะมาพูดถึงแนวคิดช่วงบ่ายเรามารอ ติดตามว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยมาแบบไหนสำหรับการ พิจารณากฎหมายเลือกตั้งสสนะเอา100หารบัญชีรายชื่อ100คนเนี่ยเอา100หารหรือเอา500หารหรือ โละมันทั้งหมด คือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้การร่างหรือการเขียนกฎหมาย เลือกตั้งสสนั้นขัดรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ คุณเอาไปทำกันมาใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าออกมาแบบนี้นั่นก็หมายความว่าต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ นะครับต้องไปแก้รัฐธรรมนูญคราวนี้เป็นงานยาวงานยื้อครับ เราก็จะมองเห็นทันทีว่าเห็นไหม เห็นไหมผมบอกแล้วมันมีหลายเกม คนที่อยู่ในอำนาจคนที่มาจากปฏิวัติรัฐประหารไม่มีสำนึกคำว่าประชาธิปไตยหรอกครับไม่มีทาง คุณจะมาอธิบายประชาธิปไตยไม่มีทาง เพราะคุณคลอดมาจากเผด็จการไม่มีทางอภิปรายอธิบายหรือไม่มีทางในการที่จะมองว่าประชาธิปไตยนั้นเป็นสาระสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศ พวกนี้มองไม่เห็นครับพูดได้แต่ความจริงคือมองไม่เห็นไม่รู้จัก นะครับเป็นเพียงข้ออ้าง การเข้าสู่อำนาจหรือว่าเป็นเพียงข้ออ้างให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าผมก็เป็นนักประชาธิปไตยมันไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอน ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก็กด2มานะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แสดงเห็นว่าการที่ประยุทธ์แยกพรรคออกไปนั้นเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะที่มันขัดกันไม่ใช่แนวคิดทางการเมืองที่มันต่างกันเหมือนที่ประวิตรพูด นะอย่าลืมผู้สื่อข่าวนะครับไปถามประเด็นนี้ให้หน่อย นะประยุทธ์จะว่ายังไงใช่หรือไม่ใช่นะ วันนี้ยังไงก็แตกกันครับเวลาลงเลือกตั้งเนี่ยผมเชื่อไม่เชื่อว่าจะแบ่งกัน นะเอากันเต็มที่ครับขนาดสสยังโดดกันไปอ่ะคิดดูกันแล้วกันนะแต่ว่าแยกไม่ใช่ว่าแตกหรอกแยกครับแต่สุดท้ายถ้าประชาชนเลือกมากก็จะมารวมกันจัดตั้งรัฐบาลเหมือนเดิม แนวคิดก็จะเป็นปัจจุบันนี่แหละครับไม่ต่างจากตรงนี้นะ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่แสดงความคิดเห็นผ่านรายการทาง YouTube ทาง Facebook นะขอบคุณทุกท่านที่ทักทายสวัสดีเข้ามาครับวันนี้ผมจำนงค์ ไชยมงคลครับขออนุญาต ใช้เวลาเพียงแค่นี้ในการพูดคุยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ